มึง
มาเล่นแบบอะไร
แมปอะไรที่แม่งไม่ติดลิขสิทธิ์วะ
มาก็แบบทุกแบบไม่ติด
ไม่หมายถึงแมปที่มันมีเพลงอ่ะ มันแม่งติดแน่นอน
ติดแบบติดเต็มร้อยเต็มล้านอะแค่มีเลือดอะ ก็แบบ
อืม
พี่ยูก็ไม่อยากเอาไปใส่อะเออเดี๋ยวกูเปลี่ยนทรง ผมแป๊บ ในอวดเลยอวดเลย
กลายเป็นเด็กผมดำ
เออ เมื่อเช้าเล่นอันนี้แล้วก็เป็นเด็กผมดำไง ไม่
เรื่องอะไรวะมึงอ่ะ
เหลือ659 Robux
โค คุ้มป้าผมอ่ะ
คุ้ม ก็มัน 65 ห้าห้าห้าไม่ใช่เหรอ
คุ้ม ห้าเหรอ
มัน65โล
คุ้ม
อืม
ผมกู75แพง
เว้ย กูเข้าไปบุกหา พ่อกูได้ปะ
ฮะอะไรวะมึงบอกว่าอะไรนะ
ไปหาผ้าผ้า ผ้าผ้า
ผ้าผ่าพ่อ
คือก็ไม่ใช่เพื่อนกูก็ไม่ใช่พ่อกูจริงๆหรอกแต่เป็นเพื่อนกูแต่แบบ กูเรียกว่าผ้าผ้า
ผ้าผ่า ปะเป๋อ
ผ้าพยา เปอร์เปอร์ไม่ใช่อะไรเงี้ย
ปะเป๋อ ปะเป๋อ
เขาเข้าไปป่วนไหม
ไม่เอากูแม่งขี้เกียจตอนเนี้ยกูแม่งพยายามจะหาเกม
โอเค โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มึงจอยกู ตอนเราก็ต้องมาเล่นเกมน่ากลัวให้กู
ตื้อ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 
โหลดก็ช้า วาย เอิ่ม โหลดแม่งโคตรช้ามึงว่าไง
เออเหี้ยกูเข้าใจแล้วมึงได้ยินยังไงในไลฟ์กูก็ได้ยินอย่างนั้นแหละ
เออ เฮียแม่งเปิดเต็ม เชื่อกูแม่งเปิดเสียงเต็มอ่ะ น่ากลัว กลัวกลัวกลัว เชีย
มึงเป็นเหี้ยอะไร
อะไรวะมึง มึงบอกอะไรนะ มึงเกมนี้น่ารักมากเนาะ
กูจะบ้ากับไมค์กูแหละไอ้เหี้ย
กูแม่งไม่ได้ยินมึง เอาจริงกูแม่งควรเข้าดิสมากกว่านะ
คือเสียงมันกระตุกอะ
ก็ใช่ไงเสียงมันกระตุกแม่งควรเข้าดิสมากกว่า
หนีเป็นไรแม่งไงเหี้ย ไม่ได้ใช่ไหมผมผิดแล้ว หนีแล้วด้วย กูแล้วมึง
กูไม่ได้ยินมึงอ่ะมึง